สำหรับพิธีกรรมในครั้งนี้ได้รับความเมตตาจากพระอรรถชัย วฑฺฒธมฺโม ประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคาม เป็นประธานสงฆ์ ได้นำคณะสงฆ์พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชน สวดมนต์ทำวัตรเย็น สวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เพื่อเป็นบุญเป็นกุศล เป็นสิริมงคล ยังความสงบสุขร่มเย็นให้เกิดขึ้น ซึ่งบทสวดนี้เป็นบทสวดสำคัญ เป็นบทสวดแรกในพระพุทธศาสนา ทำให้พระอัญญาโกณฑัญญะมีดวงตาเห็นธรรม ได้บวชในพระพุทธศาสนาเป็นพระภิกษุรูปแรก ทำให้มีพระรัตนตรัยครบองค์สามคือ พระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ เป็นกงล้อแห่งธรรมขับเคลื่อนพระศาสนามาจนถึงปัจจุบันนี้ นอกจากนี้ทุกท่านยังได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมและแผ่เมตตา จากนั้นพระอาจารย์ได้แสดงธรรมอันทรงคุณค่า เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมี ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันจุดประทีป เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา และบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ พร้อมทั้งได้ร่วมกันเวียนประทักษิณ เพื่อตรึกระลึกถึงคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยค่ะ